รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คู่ที่เจ็ดในรอบสามสิบสองทีม ใครจะได้ไปต่อ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้หนึ่งล้านบาท
มาแล้
เย
วเฮ้้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่การค้นหาทีมเป่ายิงฉุบที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเป่ายิงฉุบแห่งชาติ
แห่งชา ติ
สามสิบสองทีมจากทุกภาคทั่วประเทศไทย
ครับ
จับคู่เจอกันผ่านเข้ารอบสิบหกทีมแปดทีมสี่ทีมสองทีมและดวลกันหาที่หนึ่งนั่นแปลว่าผู้ชนะในรายการนี้คือทีมที่ไม่เคยแพ้ใครเลยรับรางวัลเงินสดหนึ่งล้านบาทจากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
มหาชน เกมง่ายๆฮะแค่ออกค้อนกรรไกรกระดาษนะฮะแต่เดิมพันก็ด้วยศักดิ์ศรีของคนทั้งจังหวัดนะฮะคุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์ทีมที่ท่านชอบครับ
ตอน และที่สำคัญนะฮะในเกมนี้นะครับเราแข่งกันในระบบสิบแต้ม
ครับ
จังหวัดไหนทำคะแนนถึงสิบคะแนนก่อนผ่านเข้ารอบเลย
ถูกต้อง
และระหว่างทางก่อนถึงสิบคะแนนนั้นมีสามตัวช่วยให้แต่ละทีมได้เลือกใช้กันตัวช่วยแรกตัดอาวุธคู่ต่อสู้
คุณจะสู้จะออกอาวุธได้เพียงแค่สองอย่างเท่านั้นนะฮะเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับทีมเรา
ตัวช่วยที่สองเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้
เกิดกรณีที่คู่ต่อสู้เก่งเกินไปเราก็เปลี่ยนออกเพื่อเลี่ยงการพบเจอกันครับ
และตัวช่วยสุดท้ายกลับดวงครับแพ้เป็นชนะชนะเป็นแพ้
โอ้โหนี่เป็นสำหรับตัวช่วยเพื่อช่วยตัวเองเลยนะฮะในกรณีที่เราแพ้บ่อยๆก็กลับดวงมาซะเลยให้เรากลายเป็นชนะไปเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายครับคุณผู้ชมติดตามเป่ายิงฉุบแห่งชาติมาตลอดจะพบว่าแต่ละทีมเนี่ยก็ไม่ธรรมดา
ถูกต้อง
มากันเต็มเหนียวเลยนอกจากความสามารถในการเป่ายิงฉุบครับเอาของดีมาอวดกันเอาเรื่องราวที่ภาคภูมิใจในแต่ละจังหวัดมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทั้งประเทศได้ทราบกัน
อืม ใช่ครับ
และคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจับตามองนะฮะเริ่มต้นที่ฝ่ายแดงของผมฮะ
ดีครับ
ก็บอกได้เลยว่าเนื้อนุ่มนมดีกรีดังครับสระบุรี
ฮะ เย้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ
โอ้โห นี่นี่ฮะนี่ฮะดูฮะโอ้โห
เปิดตัวได้อย่างแบบว่างดงาม
และเทรนเนอร์ผู้บัญชาการรบนะฮะพี่ตายเชิญยิ้ม สวัสดีครับ
ครับ
เคลียร์กันก่อนเลยว่าเราสระบุรีช่วงไหนเนี่ย เออ
ก็เป็นสระบุรีโดยโดยบังเอิญ
ฮะ
ครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนสระบุรีเพราะผมมารู้ที่หลังว่าครั้งหนึ่งครับ
ฮะ
หลานชายหายออกจากบ้านไป
โอ้
ประมาณห้าเดือน
โอ้โห
ประกาศหาโต๊ะก็หาไม่เจอ
ฮะ
ไปเจอที่รู้ข่าวไปอยู่ที่นู่นเลยครับ
สระบุรี
พระพุทธบาทสระบุรี
อ๋อ
ไปอยู่ที่วัดไปเป็นเด็กวัดอยู่
ครับผม
ความที่สงสารหลานนะ
ฮะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวมาที่วัด ก็เลยไปบอกหลวงพ่อครับถ้ามีตลกตลกก็บอกนะครับจะไปช่วยที่วัดได้
อ่า
จนกระทั่งผมได้กลับกลายไปเป็นคนจังหวัดสระบุรีไปโดยบังเอิญครับ
อ๋อนี่คือความผูกพันที่มีต่อทีมนี้นะฮะ
ครับผม
วันนี้ก็เลยรับอาสามาเป็นหัวหน้าทีมสระบุรี
ขอรับ
อ่ะเรามาดูผู้เล่นแต่ละคนฮะเป็นสุภาพสตรีนะฮะถักเปียคู่มากันทั้งสามคนอ่ะท่านแรกแนะนำตัวครับ
เชิญครับ
ค่ะชื่อสุทธินันท์เต่าทองค่ะ เป็นผู้ช่วยบรรณารักษ์ค่ะ
เอาละฮะคุณสุทธินันท์นะครับอ่าคนต่อไปครับ
ค่ะ วิภาดายอดวิชาค่ะ เป็นนักวิชาการเงินและบัญชีค่ะ
อ่าท่านต่อไปครับ
อาทิพรคุณมีค่ะ เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ
อืมครับ
พัชนีกุลาศรีค่ะ เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ระบบงานคอมพิวเตอร์ค่ะ
อ่าทั้งสี่ท่านนี้ก็สังกัดอยู่ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยครับ
ใช่ค่ะ
อ่าก็เรียกว่าทีมงานอบจจังหวัดสระบุรีนะ
ครับผม
ยกทีมกันมาเลย
ครับ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าวันนี้เป็นไงฮะ ทีมของเรา
เข้มแข็งเต็มที่ครับก็มีสโลแกนว่าอยู่แล้วว่าสระบุรีไม่เคยแพ้ใคร
นั่นเลยฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้มั่นใจแน่นอน
ที่ผมไปอยู่สระบุรีผมชอบสโลแกนของเขา
ฮะ
จังหวัดเขาเนี่ยผมชอบมากนี่ตัวแทนสโลแกนมาแล้ว
อะไรฮะ
เนื้อนุ่ม
อ่าน
มดี
เออ
กะหรี่ดัง
เออ เอาละฮะถ้ามั่นใจขนาดนี้ขอให้โชคดีครับฝ่ายแดงสระบุรี อ่า เป็นไงทีมผมนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ธรรมดามาด้วยวัวเลย
เออ
พระพุทธบาทสูงผ้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ฐานผลิตอุตสาหกรรม เกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยว
หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดีประเพณีดอกไม้งาม
เหลืองอลามทุ่งทานตะวันลือลั่นเมืองชุมทาง
สระบุรี
ไม่เคยแพ้ใคร
และนี่ก็คือทีมสระบุรีที่มากันทั้งหมด สี่ สาวภายใต้การคุมทีมของเทรนเนอร์ตายเชิญยิ้ม ตัวทีเด็ดของทีมนี้จะเป็นใครต้องมาติดตามชมกันครับ
ดูฝั่งผมฮะ
ครับ
มาแบบสไตล์เป็นสัตว์เหมือนกัน
ฮะ
แต่โหดกว่าฮะ
โอ้โห
เข้มแข็งกว่านะฮะต้องดูจากทีมพิจิตรครับ
โอ้โห อ่า
และเทรนเนอร์ประจำทีมพี่อรชรเชิญยิ้ม
โอ้โห
สวัสดีครับ
พี่จิตรนี่คู่กับจระเข้เลยฮะ
ฮะ นี่เอาจระเข้มาด้วยเลยนะ
เออ
โอ้โห
ขอโทษนะคะพูดคำนี้มามัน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 ขอแก้ตัวขอแก้ข่าวได้ไหมคะ
แสลงใจ
มันไม่แสลงใจครับมันมันยังไงอะจระเข้มันไม่มีลิ้นแต่อรชรนะมีลิ้น
แพรว
โอ้โหเดี๋ยวคุณอรชรนี่คุณเป็นชาวพิจิตรโดยกำเนิดหรือเปล่าฮะ
เป็นคนพิจิตรไม่รู้หรอเนี่ยหน้าเหมือนจระเข้ไหมล่ะ
โอ้โหอันนั้นเชื่ออยู่นี่อยู่นี่เป็นคนที่พิจิตรจริง
เป็นคนพิจิตรโดยกำเนิดแต่บ้านอยู่ตัวอำเภออำเภอตะพานหิน
ๆอยู่แถว อ๋อ
ครับผมนอนในบึงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนอนอยู่ในบึง แหม
ตาหยอกเล่นตาตัวเอง
เอ อ
สไปเดอร์แมนก็เหลือเกินนะ
เอาละทีนี้ก็อ่ะเทรนเนอร์นี่เป็นคนพิจิตรโดยกำเนิดนะ
ถูกต้องครับผม
เออเรียกได้ว่าเรื่องความผูกพันกับถิ่นกำเนิดนี่ไม่ต้องถามกันให้มากความ
ครับ
ใช่
แนะนำตัวผู้เล่นทีละคนเลยครับ
ครับผม วัชรากร พงษ์จักรกาพานิชนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรครับ
อ๋อท่านรองมาเองเลยนะครับ
ท่านรองมาเองค่ะ
ฮะเชิญครับ
ครับผมนายสอนพริกเทศผู้ทรงคุณวุฒิพนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรครับ
อ่า
เออลุงคะน้ำขิงสักถ้วยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกทีมเราเอ
งานก็ยังแข็งแรงฮะ
อ
อืม
อ่ะอาจจะรุ่นใหญ่อาจจะ
จะไม่มั่นใจอ่ะ
อาจจะเก๋านะเก๋าประสบการณ์
ใช่ครับ
เออแต่ผมเกรงว่าจังหวะออกท่ากันไกลนิ้วจะล็อกหรือเปล่า ยังไงนะฮะอบอุ่นร่างกายไว้ตลอด
วอร์มมา
อ่าต่อไปฮะ
ครับผมเจนตันเลียงผู้อำนวยการกองการศึกษาอบจพิจิตรครับ
อ๋อเป็นผอนี่ผอ
ครับผม
นะฮะคืออ้อยนะ
ไม่ไม่ใช่
ผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการ
เออท่านสุดท้ายฮะ
สุดท้ายครับ
ณรงค์เพชรศิลป์ครับเจ้าหน้าที่อบจพิจิตรครับ
อ่า
เป็นหน้าเป็นตาให้เจ๊จริง
เดี๋ยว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 เอ
กินกันเองอยู่เนี่ยฮะ
อ
ๆจะกินใครได้ก็ต้องกินกันเองอะครับ
อ่ะเทรนเนอร์จังหวัดพิจิตรคุณมั่นใจในลูกทีมคุณแค่ไหน
มั่นใจฮะพกความมั่นใจมาขนาดไหน
แต่เต็มร้อยก็ไม่กล้าบอกเต็มนะ เต็มร้อยอยู่แล้วยังไงคนพิจิตรต้องสู้อยู่แล้ว ถูกต้อง
ดีฮะกำลังกำลังเข้มแข็งเลย
เห็นแบบนี้นะครับพอจะดูออกแล้วมั้งครับว่าทีมจังหวัดพิจิตรเขามีความพร้อมมากแค่ไหนเล่นเอาเทรนเนอร์ต้องสะบัดหน้ากลับเลยทีเดียว
ลูกทีมเนี่ยเราไม่ขานรับนโยบายคุณเลยนะ
ครับผม
อ่าแต่บอกได้เลยว่าทีมนี้มั่นใจแน่นอนนะพญาชาละวันมาเองแบบนี้
เหมือนว่าเหมือน ครับผม
ใช่
ฝ่ายน้ำเงินพิจิตร
สู้
ไปเลย
ประจำที่ครับ
ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ
แข่งเรือยาวประเพณี
พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน
เพลิดเพลินบึงสีไฟ
ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร
รสเด็ดส้มท่าคอย
ข้าวเจ้าอร่อยรือเรื่อง
ตำนานเมืองชาละวัน
พิจิตรสู้สู้
และนี่คือทีมชายล้วนจากจังหวัดพิจิตรนำทีมโดยเทรนเนอร์อรชรเชิญยิ้มบอกได้เลยครับว่าเกินร้อยครับทีมนี้อายุนะจ๊ะไม่ใช่ใจว้ายล้อเล่นถึงจะแก่แต่ก็ยังมีไฟอยู่ วันนี้ทีมโคบานสาวจากจังหวัดสระบุรีจะต้องปะทะกับทีมพลังหนุ่มน้อยน้อยแหมเรียกว่าความหนุ่มเหลือน้อยเต็มทีอย่างทีมจังหวัดพิจิตรเมืองชาละวันเรายังไม่รู้ว่าทีมใดนะครับจะได้ไปต่อแต่ความสนุกนี่รออยู่แน่ๆพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
มาสี่คนเห็นไหมเกิดแก่เจ็บตาย
เปียคู่อย่างกับพจมานสาวต้องมานะนี่คือส
สถาน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
เริ่มต้นนะครับคนไทยทั้งประเทศเป็นพี่น้องกัน
ถูกต้องครับ
ก่อนทำการแข่งขันนะฮะเราก็จะมีการมอบของที่ระลึกเป็นธรรมเนียมประจำรายการของเรา
กระชับความสัมพันธ์กันไป
แต่ละจังหวัดนะฮะนำของดีตัวเองภาคภูมิใจมาเป็นที่ระลึกเพื่อแสดงถึงมิตรภาพแต่ละจังหวัดนะฮะ
ครับ
เริ่มต้นนะฮะตัวแทนจากจังหวัดสระบุรีนะฮะผู้ที่ทำการมอบของที่ระลึกครับรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีคุณสุจินต์บุญมาเลิศ นะครับ
สวัสดีครับ และตัวแทนจากฝ่ายจังหวัดพิจิตรนะครับผมท่านเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรคุณพันธิพาภูวปัจฉิมครับ
มาเลย
สวัสดีนะครับ
เอาละฮะลองมาดูสระบุรีก่อนวันนี้นำของที่ระลึกอะไรมาฮะ
ครับสำหรับ จังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้นำกะหรี่ปั๊บนะครับซึ่งเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของสระบุรีนะครับ
ครับผม โอ้โห ครับ
ซื้อที่ไหนก็ซื้อได้ครับแต่นี่คือ original ครับ
นี่แหละฮะโอ้โหกล่องใหญ่ไซส์ครอบครัวเลยนะฮะอ่ะทีนี้มาดูทางพิจิตรฮะ
และ คืออะไรครับ
ทางพิจิตรคือหนังสือพระเครื่องเมืองพิจิตรค่ะของของดีเมืองพิจิตรค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งในในนี้จะมีภาพของหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินที่เป็นที่เคารพนับถือค่ะและจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศค่ะ
ครับ โอ้โหเรียกว่าพิจิตรนี่เป็นเมืองพระเครื่องเลยนะฮะจะติดมาสักองค์ไม่มีมาเป็นเล่มเป็นพันๆองค์มาให้ศึกษาหาความรู้กันเลยนะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ มีมาค่ะพร้อมพร้อมค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กับทาง
ขอบคุณมากเลยนะ
ผู้จัดรายการค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณ
ค่ะ
เอาละฮะเพราะนั้นนะฮะทั้งพิจิตรและสระบุรีครับมอบของที่ระลึกกันเลย
ค่ะ
แม่ทัพของทั้งสองทีมครับต่างก็นำของดีประจำจังหวัดมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนี่แหละครับเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติมาทั้งทีก็มีของดีมาฝากกันถึงที่เลย
ก่อนที่จะทำการแข่งขันเดี๋ยวเราให้แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาเล่าก่อน
ดีฮะ
สระบุรีครับช่วงปลายปีต้นปีเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้พวกเราได้ไปเที่ยวกันบ้างล่ะครับ
ครับสำสำหรับจังหวัดสระบุรีนะครับมีอาชีพพระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานให้กับชาวมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับก็คืออาชีพฟาร์มโคนมนะครับ ใน ช่วงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมของทุกปีนะครับเป็นวันโคนมแห่งชาติครับผม
โอ้นี่วันเกิดผมวันเกิดผมวันเกิดผมห้าสิบเจ็ดมกรา
ก็จะ จะมีงานที่อำเภอมวกเหล็กครับที่สหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อวันเกิดผมเป็นวันโคนมแห่งชาตินะผมอยากจะมีนมสักแปดเต้าเหลือเกิน
ครับผม
ให้ลูกหลานมารีดเล่นนะฮะให้ไปกันเลยฮะจัดที่ไหนยังไงฮะงาน
ครับ
ครับสำหรับงานจัดที่อำเภอมวกเหล็กนะครับที่อสคนะครับอยู่ติดถนนมิตรภาพนะครับงานจัดเก้าวันเก้าคืนครับที่นั่นครับ
เราจะรีดนมกันอย่างเมามันเลยนะฮะอ่ะมาที่พิจิตรกันบ้าง
ครับผมขึ้นชื่อ จิตครับเรามีกิจกรรมดีๆมีงานดีๆอะไรบ้างครับ
เป็นงานวิ่งหนีจระเข้นะครับทุกวันไม่มีไม่มี
สำหรับจังหวัดพิจิตรนะคะที่โด่งดังเป็นที่รู้จักรู้จักทั่วประเทศนะคะก็คืองานแข่งเรือยาวประเพณีค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งเป็นสนามที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีคนชมมากที่สุดในประเทศค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
โอ้จัดเมื่อไหร่ยังไงครับพี่
จัดทุกปีนะคะเป็นประจำทุกปีในเดือนกันยายนเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนกันยายนค่ะ
ครับผม
ฮะ
ค่ะ
แข่งเรือนี่เขาขึ้นชื่อนะฮะ
เอาละฮะ รีดนมสระบุรีนะไปดูเรือยาวพิจิตรกลับมากินกะหรี่ปั๊บที่สระบุรีนะฮะแล้วก็ไปดูจระเข้ที่พิจิตร
ถูกต้อง ครับผม ดีครับ
ค่ะ
แล้วกลับมารีดนมซ้ำอีกทีนะฮะ
ครับผมแวะพักลมแรงก่อนไหมฮะ
เอาละฮะตัวแทนทั้งสองจังหวัดขอบพระคุณมากนะคร
ขอบคุณครัับท่านนะ
บ
เอาละ
และเพื่อให้การแข่งขันนะครับเป็นไปอย่างถูกต้องและยุติธรรมครับเชิญกรรมการ ตอนนี้นะฮะถึงเวลาที่เราจะต้องระเบิดศึกระหว่างสระบุรีและพิจิตรนะฮะกองเชียร์สระบุรีส่งเสียงมา อ่าดูดูซะก่อนดูซะก่อนดูซะก่อน เออ
กองเชียร์จังหวัดพิจิตร
มาเลยฮะเทรนเนอร์ทั้งสองทีมประจำที่เลยฮะ
นี่ละฮะเราจะเริ่มต้นแข่งขันแล้วครับ
โอ้โห
ดูลีลาฮะ
นี่ให้ผมมาแข่งกับใครเนี่ยฮะ
ฮะ
แล้วบอกมาแข่งกับคนนี่มาแข่งกับคางคกนะเนี่ย
โอ
เทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์
้
เออ
เห็นหน้านะคะขอโทษทีมาจากจังหวัดพิจิตรนี่สารพัดสัตว์เลยใช่ไหมคะจระเข้ก็เหมือนจะเหมือนคางคกอย่าพ่น อย่าพ่นยางใส่เลย
นั่นน่ะสิครับแหมจะให้เทรนเนอร์อรชรเหมือนอะไรกันครับเนี่ยทีแรกก็ไม่เหมือนหรอกแต่พอทำท่าทำหน้าอย่างนี้มันก็จริงของเทรนเนอร์ต่ายเขานะ
แหมเป็นเทรนเนอร์เหรอเนี่ย
ค่ะดิฉันอรชรเป็น partner
เทรนเนอร์
เทรนเนอร์
partner อะไร
เดี๋ยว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 
อย่าอยากขายไม่ได้
คุณอย่ามา
เดี๋ยว
ห้ามอยากขายนะเนี่ย
เดี๋ยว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 ต่อสู้กันด้วยการเป่ายิงฉุบเท่านั้นฮะเดี๋ยวใจเย็นฮะ
ห้ามทำร้ายร่างกายกันฮะ
นี่ซ้อมซ้อมมือฮะ
ฮะ ฮะ
เออสไปเดอร์แมนคะ
โอ้แผลไม่น่ากลัวแต่หน้าไม่น่ากลัว
เดี๋ยวดิคุณปลอบใจก็ดีฮะ
อ๋อโอเคมีฝั่งเดียวกันฝั่งเดียวกัน
พอค่ะอยู่ตรงนั้นค่ะไม่ต้องเข้ามา
โอเค
เอาละ
ครับ
มาซ้ำอีก
ฝ่ายแดงจะได้เลือกผู้แข่งขันก่อนมาเลยฮะ
ท่านแรกเลย
อ่า
เอาแค่ผู้เล่นผมนั่งสี่คนนี่ก็กินขาดสี่คนฝั่งนู้นแล้ว
ครับผม
ฝั่งคุณได้เตรียมยาดมไว้หรือยังฮะ
โอเค
ดูถูกนะคะดูถูกนะอย่างเงี้ยขอโทษดูดิดูเห็นของฉันมาสี่คนเห็นไหมเกิดแก่เจ็บตาย
อ้าว
ไม่ใช่สิ
เดี๋ยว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 
คุณต้องมานำแบบว่าให้เถิม
เออทำไมไม่ไม่เชียร์เขาล่ะ
แม่เล่นอ้างอิงสัจธรรมเลยครับเกิดแก่ไม่เท่าไหร่จ้ะแต่เจ็บตายนี่นะสิลูกทีมมันจะเล่นด้วยหรือเปล่าเทรนเนอร์อรชรอื้อหืออื้อหือ
คมตัดไม้คมน้ำเกิดแก่เจ็บตายกลัวไหมกลัวไหม
เออ
เออผมไม่กลัวผมชอบอย่างเดียวที่นี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
ฮะ
พี่สอนยังไหวนะฮะ
ไหวนะฮะ อันนี้มารอแข่งหรือมารอตรวจสุขภาพฮะ
แต่ผมชอบฮะชอบชอบ
ทีมงานคอยสังเกตนะฮะเผื่อ
อะ
ชอบคนที่สามฮะเห็นถึงว่าจะแก่รูปร่างจะแก่อย่างนี้
ฮะ
แต่แกไว้ผมนี่วัยรุ่นมาก
ทำไมฮะ
โอ้โห
อันนี้ก็ทรงที่บ้านผมเรียกว่าทรงบ๊อบเทฮะ
ฮะ
บอกเทไง
อาเทไปข้างหลังข้างหน้าไม่มีเลย
รู้ได้ไงไม่มี
ไหน
ขนาดเอามาปิดแล้วยังเห็นอีก
โอ้โหทรงนี้ไม่ได้ง่ายๆนะฮะวิธีการเซ็ตทำยังไงฮะทำไม
เออ
ทำไมฮะ
ฮะเดินไปตรงทุ่งนาให้วัวเลียหัวนะฮะ
เราจะเรียกแป้งไปเองแต่ดูฝั่งนี้เนี่ยฮะนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเอ
จะเรียกมา
แม่
อเอาละวันนั้นเรียกตัวผู้แข่งขันมาเลย
เรียกเลย
เอาคนแรกเลยครับขอเชิญ นี่ฮะ
ใคร
น้องสุทธินันท์ฮะ
มา
น้องสิทธิ์เลยตัวจี๊ดเลย
นี่นะเดี๋ยวนะเปียคู่อย่างกับพจมาน
ครับผม
สาวต้องมานะนี่คือส
สถาน
นี่ฮะ
อย่าฮะอย่ามาลงกับเทรนเนอร์ฝั่งนี้ฮะ
ครับผมครับผม
ไม่ก้าวก่ายกันนะ
อันนี้
เออ
เออ
คนแรกของผมแล้ว
สุดที่นันคะ
อะไรครับ
ที่มายืนเนี่ย ประกบกับพี่เงี้ยด้อยมากเลยนะครับ
หมองหมอง
ชัดเจนไหมครับคุณผู้ชมเทรนเนอร์อรชรบอกว่าถ้ามาประกบกันแล้วก็คุณสุทธินันท์หมองแน่ๆเอาไม่เชื่อมาดูกันเลยแล้วจะรู้ว่าจริงหรือเปล่า
ตัดไม้คมนาม
มาส่งมาเลยฮะใครดีฮะ
ลุงสอน
พี่สอนมา เขายังแข็งแรง
ขอโทษทีนะที่ผมเลือกลุงสอนเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เอาเขาคนแรกและต่อไปคงไม่มี เพราะว่ากลัวไม่ไหว
ให้เล่นก่อน
ให้เล่นก่อนเลย
ยังไงผมอยากให้ลุงสอนสัญญากับเรา
ว่า
ว่าอายุไขลุงจะอยู่อายุไขลุงจะอยู่ถึงสุดเกมนะฮะ
ไม่ได้รีบอะไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดลุงเขาอยู่ไม่ถึงเกมทำไงโทษทีลุงไม่ได้แช่งครับครับผมถ้าเกิดการชนะแล้วก็ไม่อยู่ไม่ถึงเกมมาทำไงฮะ
เอ อ อยู่
อ่ะรีบฮะรีบฮะอย่านอน
ยาวๆ
สี่สี่คนนี่เกือบพอสี่ร้อยนะเนี่ย
ดึกเดี๋ยวความดันขึ้น
ครับอ๋อ ครับผม
เอาละมาเลยฮะเริ่มต้นที่คู่แรกทีมไหนจะประเดิมหนึ่งคะแนนก่อนมากรรมการ
พี่สอนเจอสาวๆแล้วชอบเลย
ชอบ
ชอบชอบ
ฟังนะครับ เมื่อผมสั่งเตรียมครับกำมือข้างที่จะออกอาวุธขึ้นแนบลำตัว จากนั้นรอสัญญาณนะครับ เมื่อผมให้สัญญาณไป ให้ผู้แข่งขันออกมือพร้อมกันนะครับ หนึ่งสองแล้วค่อยออกอาวุธนะครับ ในกรณีที่ออกมือไม่พร้อมกันผมจะยุติการแข่งขันแล้วเริ่มใหม่เข้าใจนะครับ
เข้าใจไหมครับ
เดี๋ยวครับกรรมการนี่เป็นลูกชายลุงสอนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
คล้ายกัน
คล้ายกันครับ
เช็คประวัติ
ขอโทษครับกรรมการครับ
เออเออ
ตัดคะแนนเลยค่ะ
ไอ้ตัดทำไมถามดู
ก้าวก่ายกรรมการ
เทรนเนอร์สระบุรีจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ตัวช่วยเหรอครับไม่ต้องครับผมอยู่แล้วครับตัวนี้
ยังนะฮะ
เทรนเนอร์พิจิตรใช้ตัวช่วยไหมครับ
ถ้าหากว่าหนูจะใช้กรรมการช่วยหนูได้ไหมครับ
ใช้ไหมครับ ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้นะครับ ผู้แข่งขัน
พอกรรมการสั่งเตรียมนะให้ลุงสอนสั่งเสียลูกหลาน
ยังไม่ตาย
คุณนี่มันแช่งได้ไง
โอเคมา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 
ดูลีลา
ผู้แข่งขันเตรียม
ต้องโชว์ให้มันรู้
เอาละฮะหนึ่งคะแนนแรกฮะ
ไวอย่างนี้กำลังซ้อม
เต็มที่นะครับ
รอสัญญาณ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จังหวะเบรก
จังหวะเบรกเบรกกันทันหันมันต้อง เป็น เอ บี เอส
เดี๋ยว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 
มันเป็น เอ บี เอส
ถามกรรมการก่อน รอบนี้กรรมการตัดสินยังไงฮะ
เสมอครับ
เสมอนะฮะเบรกไม่งั้นเดี๋ยวมือจะฟาด
ยกนี้ไม่เป็นการฟาวนะครับดูจากภาพช้านี่อาจจะมีจังหวะที่เหลื่อมกันอยู่นั่นอาจเป็นเพราะว่าฝ่ายลุงสอนอาจจะมีปัญหาทางด้านไขข้อที่เป็นอุปสรรคเล็กน้อยเอาเดี๋ยวหมดยกนี้ครับไปหยอดน้ำมันสักหน่อยก็คงจะหายนะจ๊ะ
เอ่อถ้าเป็นไปได้ ขอโทษนะคะ
ทำไมฮะ
อย่าหาว่าเรื่องมาก
ทำไมครับ
กรุณาอย่าเฮ้ยเฮ้ยนะกลัวช็อกค่ะ หนูกลัวหนูช็อก หนูกลัวคนหนูช็อกค่ะ
ช็อก
ไม่เลยนะ
ช็อกไม่เท่าไหร่ฮะตอนนี้ ลุงสั่งไขข้อตัวเองลำบากแล้วหยุดเดี๋ยวฟาดโหเดียว เบรก
บอกว่าเห็นสาวๆแล้วมือจะสั่น
เอออ้าวมากรรมการ
ไปต่อฮะ
ครับ
สอนฮะลุย
อย่าลืมนะครับออกอาวุธแล้วนิ่งไว้นะครับชัดเจนนะครับหนึ่งสองแล้วค่อยออกอาวุธนะครับใจนะครับ เตรียม
ยกที่แล้วครับยังไม่รู้แพ้รู้ชนะเลยนะฮะยก นี้ต้องมาลุ้นกันต่อว่าคุณลุงสอนจะแขนเคล็ดหรือไม่เอ้ยไม่ใช่คุณลุงสอนจะใช้ความเก๋าเอาชนะคุณสุทธินันท์ได้หรือไม่ติดตามในช่วงหน้าครับ
โอ้เป็นไงมั่นใจไหม
มั่นใจ
มั่นใจยังไงเพศเองยังไม่มั่นใจเพศตัวเองเลย
แรงไหม ตายแล้วตกใจนึกว่าใครปล่อยควายธนู
เดี๋ยวนะสภาพยังไม่น่าไปกล้าอำใคร
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
อ้าวมากรรมการ
ไปต่อฮะ
ครับ
สอนฮะลุย
อย่าลืมนะครับออกอาวุธแล้วนิ่งไว้นะครับชัดเจนนะครับหนึ่ง สองแล้วค่อยออกอาวุธนะครับใจนะครับ เตรียม รอสัญญาณ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว้าว มามาโอเคโอเคโอเค โอ้โห
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามาเชิญเชิญเชิญ
เชิญเชิญเชิญ
ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นเอามามามา
คะแนนแรกนี่เป็นของจังหวัดสระบุรีครับแต่ลุงสอนนี่สิตกลงออกอาวุธช้าหรือว่าคิดช้ากันแน่ล่ะเนี่ย
โอ้โหเริ่มต้นแล้วฮะเริ่มต้น
ประเดิมไม่ค่อยสวยเลยนะฮะ
เขาเข้าใจค่ะทั้งเด็กทั้งแก่คือแล้วอย่างหนึ่งเอาเอาเป็นเอาตาย แล้วทีนี้
ไม่ใช่ทำไมก่อนที่จะแข่งขันให้แกกิน ก่อน
ที่เขาสั่นเนี่ยนะ ที่เขาสั่นไม่ได้ติด อะไรเขาเขาเขาตั้งระบบไว้ ขอบคุณเลย
ตอนนี้นะฮะสระบุรีประเดิมไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์คะแนน เอาละ แยกย้ายกันไปประชุมแผน
ไปครับ
โอเคครับ
การที่จังหวัดสระบุรีครับได้คะแนนแรกไปก่อนฮะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมไม่น้อยเลยเทรนเนอร์อรชรจากจังหวัดพิจิตรจะต้องหาวิธีแก้ไขเพื่อเรียกเรียม ขวัญของทีมกลับมาบ้างแต่จะทำอย่างไรนั้นติดตามได้ในตอนหน้าครับ
เทรนเนอร์เทรนเนอร์สระบุรีกาปั้นตัวนี้เป็นตัวพิฆาตเลย
ครับผม
อ่ะทีนี้
ง่ายๆครับจระเข้หนังมันเหนียวฮะ
ไม่อยากจะกล่าวจะหาว่าเยาะเย้ยและซ้ำเติม